คิดว่าถ้าโกโบริไม่ตาย
จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณอังศุมาลินเธอก็อาจจะยังแกล้งโกโบริอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles>
เพราะเธอใจร้ายคนที่เป็นแม่สื่อแม่ชักเป็นพวก matchmaker ที่ทำให้สองคนนี้เขาได้มาแต่งงานกัน
ใช่ ใช่โอ้โฮสองคนนี้จะนำหน้าเลยใช่
ค่ะ ค่ะเป็นคนที่มีความสำคัญมาก
ค่ะ
ใน สถาบันครอบครัว <laughs> ของคนญี่ปุ่นทั่วๆไปเวลาแต่งงานเราจะเห็น
ใช่
ค่ะ
นะคะแต่เขาจะไม่ให้ความสำคัญกับ ครอบครัวของฝ่ายหญิงถ้าใครแต่งงานไปแล้วแล้ว สักไม่กี่เดือนนะคะกลับบ้านของตัวเองเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเขามีปัญหาคือเป็นธรรมเนียมของเขานะคะต้องส่งของขวัญปีละ
อ๋อ
ใช
2 ครั้งส่งสคสปีละ2
่
ครั้งให้กับผู้มีพระคุณอย่างเช่นอาจารย์ที่สอนมา
ใช่ค่ะอาจารย์ซึ่ง ใช่ถ้าเราผิดนิดหน่อยนี่มันถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า
พลาดไม่ได้เลย
ใหญ่โตมากเลยซึ่งเราบอกอุ๊ยทำไมมันถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้
อย่างนั้นเหรอ
พอสามีเกษียณนะคะ
ครับ
ภรรยาก็บอกฉันก็ขอเกษียณด้วยฉันเป็นแม่บ้านให้เธอมานานแล้วขอแบ่งสมบัติผู้ชายทีนี้ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะเพราะว่าก็ไม่เคยทำอะไรให้ตัวเองมาก่อนเลยพอเข้าบ้านผู้หญิงจะทำให้ทุกอย่าง
มุมมองแห่งรักวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรัก ของสองเชื้อชาติสองภาษานะฮะที่แบบทั้งคู่ต่างมาจากสภาพแวดล้อมหรือ background ที่แตกต่างกันแต่ก็มาเป็นคู่ชีวิตกันได้นะครับ
แหมฟังคุณฮาร์ทพูดอย่างนี้แล้วนึกถึงนิยายเรื่องดังความรักระหว่างสาวไทยกับนายทหารหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ
คู่กรรม ครับ ครับ นะนั่นก็คือคู่กรรม
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวในละครนี้ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตอนจบพระเอกรู้สึกจะตายนะฮะ <laughs> แต่วันนี้เรามี ตัวอย่างจริงนะครับชีวิตจริงของทั้งแขกวิทยากรรับเชิญสองท่านนะครับซึ่งท่านแรกนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็รู้ลึกซึ้งถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเป็นอย่างดีนะครับท่านคืออาจารย์ ผุสดี นาวาวิจิตรนะครับ
ค่ะแล้วส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักแสดงที่หลายท่านยังติดตามอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นอีกท่านหนึ่งเหมือนกันที่รู้จักเรื่องขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นเพราะว่าเคยใช้ชีวิตคู่กับชาวญี่ปุ่นมาก่อนนะคะคุณวาสนา
โอ้ครับ
สิทธิเวชค่ะ
ครับต้องกลับสวัสดีทั้งคู่นะ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ต้อง
ค่ะ
อาจารย์ผุสดีและคุณวาสนา
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
นะครับนะฮะ ถามคนที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาก่อนอาจารย์ผุสดีเคยไปเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาที่นั่นกี่ปีครับ
อยู่10 ปีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปทุกปีนะคะ
อ๋อครับผู้ชายไทยกับญี่ปุ่นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ในด้านไหนคะ
ยังไงดีนิสัยใจคอ
เรื่องครอบครัวเรื่องการใช้ชีวิตครอบครัวเรื่องมุมมองต่อครอบครัวอะไรอย่างนี้ต่างกันไหมคะอาจารย์
ใน
สำหรับคนญี่ปุ่นน่ะนะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาจะให้ความสำคัญกับชีวิตครอบครัวกับสถาบันครอบครัวมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างผู้ชายญี่ปุ่นถ้าเผื่อว่า
ค่ะ
เขาทำงาน จน ได้รับการ เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่ารออยู่ แล้วก็มีผู้ชายสองคน คนหนึ่งแต่งงานแล้วอีกคนหนึ่งโสดเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์การทำงาน เท่ากันเลยนะคะเข้ามาพร้อมกันเนี่ยคนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว
ครับ
เพราะว่า
อืม
บริษัทจะมีความเชื่อมั่นในตัวคนที่มีครอบครัวแล้วว่าเขาจะไม่ทำอะไรผิดหมายถึงจะไม่โกงบริษัท
อืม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 
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อเป็นคนโสดก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดก็ได้
อืม
นี่คือสิ่งที่คนญี่ปุ่นทั่วไปไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะคะเขามองสถาบันครอบครัวว่าเป็นสถาบันที่มั่นคง
เขาบอกคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโรคอันหนึ่งคือทำงานหนักมากไปเพราะว่า
Workaholic
ทุ่มเทกับเรื่องอย่างนี้มากเป็นอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่า เป็นหน้าที่ของผู้ชายที่จะต้องเลี้ยงดูครอบครัวเมื่อไรที่เขาแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะ เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้น ในสังคมญี่ปุ่นบาง จังหวัดนะคะเขาก็ยังถือประเพณีนี้อยู่ คือว่าผ
อืม
ู้ ชายคนไหนให้ภรรยาทำงานจะเสียชื่อมากเลย
อืม
จะเป็นที่ครหานินทา
อืม
ค่ะ
ของบุคคลทั่วไปของชาวบ้านเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ภรรยาทำงานนอกบ้าน ถึงแม้ว่าจะเคยทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
คือ ก่อนแต่งงานสมมติทำงานบริษัทเดียวกันแล้วพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยผู้หญิงต้องออกจากงานเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่บ้านเลี้ยงลูก
อืม
เพราะว่าเขาถือว่านั่นเป็นหน้าที่
อือฮึ
ของผู้หญิงในขณะที่ผู้ชายก็มีหน้าที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เขาก็จะอย่างที่คุณหมอพูดนะคะคือเขาก็จะมั่นคงกับชีวิตครอบครัวของเขาอะนะคะ
อืม
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณวาสนาตัดสินใจที่จะแต่งงานกับสามีซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะเป็น
ญี่ปุ่นและเป็นไทย
ญี่ปุ่นหรือเป็นไทยพี่มีความรู้สึก
อ๋อ
อืม
ว่า ความเข้าใจของคนเราเท่านั้นที่จะอยู่ด้วยกันได้หมายถึงว่าคนสองคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย พอเราได้ไปอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างจะแปลกจากบ้านเราเนี่ยนะคะ
ก็คือสังคมญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่า มันเราเข้าใจไม่ได้อะไรบางอย่างค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อตอนที่พี่แต่งงานนี่พี่ไปอยู่กับสามีที่ญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อยู่ในเรียกว่าแวดล้อมในครอบครัววัฒนธรรมแบบที่
ใช่เป็นสิ่งใช่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เจอตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่ง
อืม
อืม
คิดว่าถ้าคนต่างชาติมาอยู่บ้านเราก็คงความรู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอะไรที่รู้สึกว่ามันต่างกันมากคะในทางวัฒนธรรมถ้าเราคิดในแง่ที่อาจจะไม่ได้คาดการณ์ก่อนแต่ว่าพอไปเจอหรือไปประสบแล้วรู้สึกว่า คือคนไทยหลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าญี่ปุ่นกับเราคล้ายๆเอเชียน่าจะใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมีบางจุดที่เรียกว่าต่างกันมากไหมคะ
ความมั่นคงของประเพณีของเขานะคะมันหนักแน่นมากเลย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยมันสามารถผ่อนผันได้ในบางเรื่องอะไรหรือว่าของเรานี่มันเหมือนกับคนมาอยู่แบบอยู่เมืองไทยแล้วมันสบายอะไรอย่างเงี้ย
ของเราสบาย
แต่ว่าเราไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเขา คนเขาสำหรับคนเขาก็เข้มงวดแล้วเราไปอยู่เราก็ต้องโดนเข้มงวดอย่างนั้นไปด้วยนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเราก็อึดอัดใจพอสมควรนะคะ
หมายถึงพิธีการต่างๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะในแต่ละเดือนแต่ละปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นต้องส่งของขวัญปีละ 2 ครั้งส่งสคสปีละ2
ใช่
ครั้งให้กับผู้มีพระคุณ
ใช่ค่ะอาจารย์ซึ่ง
อย่างเช่นอาจารย์ที่สอนมา
ใช่ถ้าเราผิดนิดหน่อยนี่มันถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าใหญ่โตมากเลยซึ่ง
พลาดไม่ได้เลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เราบอกอุ๊ยทำไมมันถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้อะไร
ไปอยู่กี่ปีครับที่ญี่ปุ่น
พี่ไปอยู่เกือบ9 ปีนะคะ
อืม
ทุกคนจะรู้สึกว่า ชีวิตแต่งงานสำหรับในญี่ปุ่นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสามีอาจจะใช้คำว่าอย่างนั้นนะคะมันรุนแรงหรือจริงๆมันเป็นถึงขนาดนั้นไหมคะ
อันนี้จริงไหมครับหรือถามใครดี
จริงแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันมากกว่าค่ะ
อืม
คือคุณพ่อบ้านก็ทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวแล้วคุณแม่บ้านเนี่ยก็ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวนะคะความจริงเนี่ยสำหรับความเห็นส่วนตัวรู้สึกว่าผู้ชายญี่ปุ่นน่าสงสารค่ะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไม่ว่าจะเงินเดือนหรือว่าโบนัสเนี่ยค่ะภรรยาเป็นคนเก็บหมดเลยแล้วตัว
อืม
อืม
สามีเนี่ยจะอาจจะเบิกไปใช้เป็นรายวันนะคะสมัยที่เรียนเขาเบิกได้วันละ100 เยนเองแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะตกลงกันว่าขอเป็นรายเดือนแต่จะได้น้อยมากไม่ถึง 10% ของเงินเดือนที่ตัวเองรับมานะคะแล้วนอกนั้นเนี่ยภรรยาจะเป็นคนดูแลทุกอย่างอย่างเช่นเขาก็มีภาระที่จะต้อง
อืม
ผ่อนบ้านนะคะญี่ปุ่นผ่อน
ครับ
ค่ะ
บ้านกันที35 ปีนะคะ
ครับครับเหมือนอเมริกันนะฮะครับ
ค่ะแล้วก็ ดูแล
ผ่อนเป็นปู
อ่า
<laughs> ความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวเรื่องการศึกษาของลูกเรื่องการแต่งตัวอาหารการกิน
ค่ะ
ถ้าเผื่อไม่สบายจะต้องเก็บเงินไว้สำรองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นหน้าที่ของผู้หญิงแล้วผู้หญิงญี่ปุ่นเองเวลาสมมติพอเขาแต่งงานไปถ้าใครถามว่าตอนนี้ทำอะไรถ้าไม่รู้ว่าแต่งงานแล้วเขาก็จะมี ประโยคนึงบอกว่าตอนนี้งานของฉันก็คือกินข้าววันละ3 มื้อแล้วแถมนอนกลางวัน เนี่ยค่ะอาชีพแม่บ้านคือจริงๆแล้วสบายค่ะผู้ชายสิคะน่าสงสารแล้วบางทีจะมีกรณีที่ว่าพอสามีเกษียณนะคะ
อ๋อ ครับ
ภรรยาก็บอกฉันก็ขอเกษียณด้วยฉันเป็นแม่บ้านให้เธอมานานแล้วขอแบ่งสมบัติผู้ชายทีนี้ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะเพราะว่าก็ไม่เคยทำอะไรให้ตัวเองมาก่อนเลยพอเข้าบ้านผู้หญิงจะทำให้ทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
เพราะถือว่านั่นคือหน้าที่เขาไม่ได้มีการบังคับแต่ว่า
อ๋อ
สิทธิ์เสียงในการใช้เงินนี่อยู่ที่ภรรยามากกว่า
อ๋อ
อืม
ญี่ปุ่นนี่เขายกย่องหรือเขา treat ผู้หญิงเขายังไงครับญี่ปุ่น
จะว่า treat ยังไงดีล่ะคะเขาก็ไม่ถึงกับ
กดขี่
กดขี่แต่ว่าถ้าเผื่อมองจากคนไทยอะนะคะยังเคยไปงานแต่งงานของคนญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่เห็นพ่อแม่ของเจ้าสาวเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ถูกกันไปไว้ท้ายห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่จะอยู่ด้านหน้า นะคะก็คือคู่บ่าวสาวแน่นอนแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็มีนายของเจ้าบ่าวหรือว่าคนที่เป็นแม่สื่อแม่ชักเป็นพวก
ครับ
matchmaker ที่ทำให้สองคนนี้เขาได้มาแต่งงานกัน
ใช่ ใช่โอ้โหสองคนนี้จะนำ
อ๋อ
ค่ะ
หน้าเลยค่ะใช่ใช่
ค่ะ เป็นคนที่มีความสำคัญมาก
ค่ะ
ใน สถาบันครอบครัว <laughs> ของคนญี่ปุ่นทั่วๆไปเวลาแต่งงานเราจะเห็น
ใช่
ค่ะ
นะคะแต่เขาจะไม่ให้ความสำคัญกับ ครอบครัวของฝ่ายหญิงอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจะคล้ายๆกับจีนนะคะ
ครับ
คือพอ
อืม
สะใภ้แต่งเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นสมาชิกของครอบครัวนั้นไปเลยแล้วตัวเองเนี่ยนะคะตัวของเจ้าสาวตัวภรรยาเนี่ยคือพอแต่งเข้าบ้านใครไปแล้วเนี่ยจะกลับบ้านตัวเองไม่ได้เลยนะคะปีใหม่อะไรต่ออะไรเทศกาลไม่ได้เลย
อืม
หลงทางลืมกลับบ้านไม่ถูก
คือไม่ฮะ คือเป็น <laughs> ทำนองว่า เหมือนกับว่าต้องตัดขาดไปจากครอบครัวเดิมถ้าใครแต่งงานไปแล้วแล้ว
ตัดอ๋อ
สักไม่กี่เดือนนะคะกลับบ้านของตัวเองเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเขามีปัญหาคือเป็นธรรมเนียมของเขานะคะ
อ๋อ
ประเพณีหนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆทางละครก็จะเป็นประเพณีแต่งงานคือถ้ามีอย่างเงี้ยอย่างคู่กรรมหรืออะไรก็จะต้องเป็นฉากสำคัญจะเป็นช่วงจริงๆที่เราเห็นในการแสดงอย่างที่เราเห็นนี่จริงๆเป็นการแต่งงานปกติที่ยังแต่งกันอยู่ไหมคะเพราะเขาจะแต่งตัวแล้วก็จะมี
ค่ะ
คล้ายๆมีพิธีกรรมมีอะไรหลายๆอย่างอย่างในละครเนี่ยค่ะอย่างตอนคุณวาสนาแต่งงานถึงอย่างนั้นไหมคะ
จริงๆก็ ไม่จำเป็นนะคะคุณหมอ
มีชงชาอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ฮะ
เพราะว่าที่พี่แต่งนี่ก็คือคนที่เป็นคนที่นับถือ
อืม
โปรเตสแตนต์นะคะไม่ใช่ญี่ปุ่นแท้
อ๋อ
อ๋อค่ะ
modern
ค่ะอันนั้นก็ถ้าจะแต่งตัวแบบในคู่กรรมนี่คิดว่าจะต้องเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆแล้วบางทีอาจจะไม่ได้นับถือชินโตด้วยซ้ำแต่ต้องการที่จะจัดแบบนั้นเนื่องจากว่ามันหรูอะค่ะดูเป็นโบราณแล้วหรูใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณนั้นนะ
ค่ะ อืม อืม พอพูดถึงละครดังเรื่องคู่กรรมหลายคนอาย
ครับโกโบริกับอังศุมาลิน
หลายคนก็รู้สึกว่ามันจบอย่างนี้มันแหมมันสะเทือนอารมณ์ถ้ามันจบใหม่ก็คือโกโบริไม่ตาย
คือ
อืม
หรือหลายคนก็อาจจะฝันต่อจริงๆช่วงละครออกจะมีผู้หญิงหลายคนฝัน
อ๋อ
แหมถ้าเราเป็นอังศุมาลินเราจะไม่จบแบบนี้เราจะทำให้พระเอกไม่ต้องตายใช่ไหมคะถ้าโกโบริไม่ตายจริงๆได้ใช้ชีวิตคู่กับอังศุมาลินจริงๆเนี่ย จริงๆจะ
เรามาอยู่แถวธนิยะพลาซ่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะจะเป็นยังไง
<laughs> หรืออาจจะต้องไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเราไม่รู้เหมือนกันนะคะคิดว่าสองคนนี้เนี่ยในชีวิตแต่งงานเขาจะไปด้วยกันได้ราบรื่นหรือจะมีปัญหาอะไรไหมคะถ้าในมุมมองของคุณวาสนา
อ่า เอาให้พี่วาสนาเดาก่อน
ว่าถ้าดู
ให้พี่เดานะ
ให้เดา
ถ้าให้พี่แบบเกิดเกินตอนนั้นคุณโทมยันตีแกเขียนไม่จบแล้วพี่มาเขียนต่อ
คุณโกโบรินี่แก่แล้วนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยู่เมืองไทยมานานก็อาจจะ เกิดอาการเริ่มเบื่อหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เราก็ทะเลาะกัน
อ๋อ
เพราะคนญี่ปุ่นนี่เขา จะมีเตียงซึ่งแยกกันเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่งงานเขาจะไม่นอนเตียงคู่แบบคนไทยเรานะคะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
เขาจะแยกกันพี่มีความรู้สึกว่าพอแก่แล้วเนี่ยอาจจะเกิดรำคาญขึ้นก็เลย นอนกับคนละเตียงอะไรเงี้ย
คนละเตียง
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ไปเห็นตอนแรกพี่ตกใจมากเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องนอนอย่างนี้อาจารย์หนูสงสัยอะค่ะ
นะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ
อาจารย์อธิบายให้ฟังนิดนึง
อ่าเออ
เออทำไมแต่งงานเป็นคู่กันแล้วทำไมไม่นอน
เท่าที่คุยกัน <laughs> เท่าที่คุยกันอันนั้นหมายถึงคนแต่งงานใหม่ๆเลยเหรอคะ
โยนลูกได้ดี
มากพองานแต่งงานนี่ก็คือว่าเขาจะไม่มีเตียงคู่นะคะอาจารย์คือห้อง
อ๋อเป็น twin bed เลยเหรอฮะ
นอนใช่เลยค่ะแต่
อืม
คือไอเตียงนอนคู่ไม่มีแต่เป็น
ผู้ชายจะ ใช่
twin bed
ใช่เลยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาจริงค่ะเป็นเรื่อง
สองเตียงตั้งเคียงกัน
ฟังเหมือนแต่งงานแล้วอยู่กันด้วยหน้าที่มากเยอะมากมีความผูกพันกันทางหน้าที่ค่อนข้างเยอะ
ธรรมดา ใช่ค่ะคุณหมอ
อย่างนั้นไหมคะ จัดลำดับความสัมพันธ์กันแบบตามหน้าที่กันเยอะมาก
แต่บ้านที่เคยไปอยู่กับเขาอะนะคะเขาก็เตียง
ค่ะ
double bed อะค่ะเตียงใหญ่เขานอนเตียงใหญ่แล้วก็เท่าที่เห็นคนที่นอนแยกเตียงกันเนี่ยนะคะก็คือคนที่แต่งงานกันมานานๆคงจะเบื่อกันอะไรทำนองนั้น
อ้าวนั่นอ่า อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่า อย่างสมมติว่า ยังไงล่ะคะ พอใครขยับตัวอีกคนก็จะต้องตื่นขึ้นมาอะไรทำนองนั้นนะคะ
อาจารย์ล่ะครับคิดว่าถ้าโกโบริไม่ตาย
จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณ อังศุมาลินเธอก็อาจจะยังแกล้งโกโบริอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะเธอใจร้ายแต่จริงๆไม่ใช่ใจร้ายนะคะจริงๆแล้วคือแกล้งพูดจริงๆแล้วคือก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของอังศุมาลินว่า
อืม
ถึงแม้ว่าลึกๆแล้วเธอจะเริ่มรักโกโบริขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ว่าด้วยหน้าที่ด้วยสถานการณ์ตอนนั้นว่ายังเป็นประเทศที่เป็นศัตรูกันอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่กล้าจะแสดงอะไรออกนอกหน้าแต่พอความตายมาทำให้กำแพงอันนั้นเนี่ยค่ะพังทลายลงไปใช่ไหมคะก็เลย
ค่ะ
ฟูมฟายกันมากมายทำให้พวกเราก็ร้องไห้ตามไปด้วยทุกครั้งที่อ่านหรือว่าดูทีวีอะไรเงี้ยนะคะ
ทดสอบความรัก
ค่ะแล้ว
เนาะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นอังศุมาลินเวอร์ชันใหม่ที่เขาบอกว่าดุหน่อยเนี่ยอย่างนี้ถ้าไปอยู่ด้วยกันที่ญี่ปุ่นนี่จะเกิดอะไรขึ้นไหมคะในวัฒนธรรมสังคมญี่ปุ่นเจออังศุมาลินแบบดุดุอย่างเงี้ยไปอยู่กับโกโบริด้วยกันที่ญี่ปุ่น
คิดว่าอันนี้ก็อยู่ที่คนอีกอะค่ะเท่าที่เห็น
ค่ะ
ผู้ชายญี่ปุ่นที่มาแต่งงานกับผู้หญิงต่างชาตินะคะ
ค่ะ
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีคำพิเศษ ที่เรียกคนที่แต่งงานกับต่างชาติว่าเป็นการแต่งงานข้ามชาตินะคะ
อืม
international marriage ซึ่งแปลตรงตัวแต่ว่าภาษาอังกฤษไม่มีนะคะเพราะคนไทยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นฝรั่งก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าถือเป็นเรื่องธรรมดาที่จะไปแต่งงานกับ
อืม
อ๋อญี่ปุ่นเขามีเลย
คนชาติไหนก็ได้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่า แรกที่สุดเลยคือเขาต้องแต่งงานกับคนชาติเดียวกันนะฮะและแม้แต่ในประเทศเดียวกันเนี่ยถ้าเผื่อเป็นคนอยู่คนละจังหวัดนะคะบางจังหวัดแม่สามีเขายังไม่ยอมรับลูก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สะใภ้เลย
อ๋ออย่าง
ใช่
ฮะขนาดนั้นเลยทีนี้พอไปแต่งคนที่ไปแต่งงานกับต่างชาติได้เนี่ยนะคะก็จะเป็นประเภทคนที่เขาไม่เหมือนคนญี่ปุ่นทั่วไปละ
นั้นเลยนะฮะ
อ่า
ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ฮะเขาจะต้องยอมรับ
ค่ะ
ความจริงที่ว่าผู้หญิงต่างชาติไม่เหมือนผู้หญิงของเขา
อือฮึ
นะคะอย่างมีคนที่คนรู้จักอะค่ะ
ค่ะ
ที่แต่งงานกับชายหนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยนะคะผู้ชายก็จะมาช่วย
ครับ
ซักผ้าเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขา
อืม
อืม
ทำงานออกจากบ้านสายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือก็เลยอยู่ด้วยกันได้ มาจนถึงทุกวันนี้อะไรทำนองอยู่ที่คนมากเลยค่ะต้องเป็นคนพิเศษที่จะไม่เป็นญี่ปุ่นแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆอาจจะอยู่ด้วยยากหน่อยก็ได
อืม ครับ
ใช่
้ ค่ะ
อยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากปัจจัย ในการที่สองเชื้อชาติสองวัฒนธรรมเนี่ยจะอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาได้อย่างเป็นสุขระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะ
เมื่อกี้คุณวาสนาก็พูดถึงแล้วคือความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะแต่ทีนี้
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเผื่อว่าผู้หญิงต้องไปอยู่ในประเทศ ญี่ปุ่น สามีก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องพยายามที่จะคุ้มครองภรรยาให้ได้เพราะว่าในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมีประเพณีมีพิธีการอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
รวมทั้งครอบครัวของฝ่ายผู้ชายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่สร้างภาระหนักให้กับผู้หญิงไทยซึ่งเราไปจากวัฒนธรรมที่ต่างกับเขามากนะคะถ้าเผื่อว่าผู้ชายไม่ผ่อนปรนหรือว่าไม่เข้าใจผู้หญิงก็คงอยู่ด้วยกันยากค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะพี่ก็คิดว่าที่อาจารย์พูดมานี่ถูกต้องทุกอย่างเพราะว่าการมีชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่เหมือนกับว่า เราอยู่กับสังคมจริงนะคะอาจารย์แล้วก็ประเพณีเขาจะ มั่นคงมากเลย
อืม
ถ้าสามีเราไม่สามารถคุ้มครองเราได้เหมือนอาจารย์พูดเนี่ย มันก็คือว่าเราก็
ตัวคนเดียวเลย
ตัวคนเดียวใช่
อืม
ประมาณนั้นอยู่กับสังคม
อือฮึ อือฮึ
ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ผุสดีแล้วก็วาสนาเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ